สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋าที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนนะคะ วันนี้เจอกับน้องจ๊ะจ๋าแล้วก็ต้องมีรถสภาพสวยเกรด A นะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานั่นเองนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าได้มีโอกาสนะคะ ได้พาลูกค้านะคะ จะมาชมรถ Toyota Corolla Altis เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะคะ ใครที่ตามหาและกำลังวางแผนจะออกรถซื้อให้ลูกซื้อให้ภรรยาซื้อใช้เองช่วงหน้าฝนนี้นะคะ ไม่ควรพลาดเลยเพราะว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ค่า maintenance ถูกนะคะ แล้วก็ผ่อนสบายๆนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย วันนี้ขอรีวิวเป็นรายคันให้ดูนะคะ ในคลังของเรามีเยอะมากนะคะ ลูกค้า แต่วันนี้จะหยิบยกตัวอย่างเป็นรายคันให้ดูแล้วกันนะคะ ตามคลิปนี้มาเลยค่ะ ก่อนไปดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ไปชมรถกันเลยค่ะ ค่ะนะคะ น้องจ๊ะจ๋าขอหยิบยกเป็นคันนี้นะคะ มา present มารีวิวให้ดูแล้วกันนะคะ เป็น Toyota Corolla Altis ปี 2017 นะคะ เครื่อง 1.6 ตัว G ค่ะ บอกไว้เลยว่าเป็นรถสภาพสวยสภาพเดิมนะคะ เป็นรถเกรด A แน่นอน เป็นรถสีบรอนซ์เงินนั่นเอง เป็นสีมาตรฐานโลกนะคะ เป็นสีที่ขายดีอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์ สภาพรถสวยเกรด A ทั้งคันแน่นอนนะคะ สเปครถคร่าวๆนะคะ แต่ว่าน้องจ๊ะจ๋าจะพยายามรีวิวให้เห็นความสวยความเดิมของรถคันนี้นะคะ เพราะว่าสเปครถนะคะของเราสเปคโตโยต้าอัลติสเนี่ยมันมีนะคะเหมือนกันทุกคันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่น้องจ๊ะจ๋าจะให้ลูกค้าดูนะคะ จุดเด่นแต่ละคันต่างกันยังไงนะคะอันดับหนึ่งเลยนะคะ ทะเบียน 2 เข็มไมล์นะคะ แล้วก็ราคาจะต่างกันเล็กน้อย อันนี้น้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวแล้วก็ present ให้ลูกค้าดูนะคะ ความใหม่ความเดิมของรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2016 นะคะ เป็นเครื่อง 1.6 ตัว G นะคะ สภาพไฟหน้าสวยๆใสๆอยู่เลยนะคะ เป็นรถผ่านการใช้งานมา 8 ปีนะคะ สภาพยังสวยเดิมอยู่เลยนะคะ ไมล์หลักแสนนะคะ ไมล์คันนี้เป็นไมล์แท้ ไมล์เดิมแน่นอน 100% นะภายนอกน่าใช้งานมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสีเดิมๆ สภาพค่อนข้างกริบนะคะ แทบจะไม่มีรอยตำหนิเลย เพราะว่าไมล์วิ่งเพียง 144,000 กิโล ราคา 459,000 บาทนะคะรอบคันรถนะคะด้านหน้านะคะ ไม่มีตำหนิ เป็นรถพร้อมใช้งานแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ บอกไว้เลยว่าเป็นสภาพน้องป้ายแดงชัดๆเลย แล้วก็ถัดมานะคะ จุดเด่นอย่างหนึ่งของรถคันนี้นะคะ ก็คือล้อนะคะล้อแม็กอัลลอยค่ะ สี two-tone แล้วก็คันนี้นะคะ ได้ยางปี 2020 นะคะ ยางขอบ 16 บอกไว้เลยคุ้มจุกๆ แน่นอนนะคะ แน่น ๆ ไปเลย แล้วก็ในส่วนของกระจกนะคะ ก็พับอัตโนมัติไฟฟ้า ส่วนรอบคันรถนะคะ ไม่มีตำหนิแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง ไม่ว่าจะเป็นรอบคันนะคะ ลูกค้า ตรงนี้ก็สามารถตอบโจทย์ให้ลูกค้านะคะได้ ให้ลูกค้าตัดสินใจเลือกรถนะคะ คลังในอัลติสในคลังของเรานะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็จะพยายาม present แล้วก็นำเสนอคันที่สวยแล้วก็ดีที่สุดให้ลูกค้าได้เลือกชมผ่านออนไลน์นะคะ อันนี้ในส่วนของล้อหลังนะคะล้อหลังก็ยางนะคะ ปี เดียวกันนะคะ เช่นกันปี 2020 นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ตรงนี้บอกไว้ก่อนเลยมีรอยแม็กขูดนิดนึง ตรงนี้เราขัดให้ได้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ตามอายุสภาพการใช้งานเป็นรถมือสองนะคะ จะให้กริบเหมือนป้ายแดงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่ารถผ่านการใช้งานมา 8 ปีแล้วเนาะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายก็สภาพสวยใหม่เดิมนะคะ ลูกค้า สัญลักษณ์ Corolla Altis 1.6 ตัว G นะคะ มีครบ แล้วก็ทะเบียน 6090 นะคะ ใครชอบนะคะ คันนี้ก็ถือว่าสวยนะคะ อีกหนึ่งคันเลย สภาพไม่มีตำหนิจริงๆค่ะ ลูกค้านะเรามาดู นี่รายคันนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนของ ความเดิมนะคะ ของภายในกันว่าสภาพสวยขนาดไหนค่ะ ลูกค้านะ น้องจ๊ะจ๋าจะไปเร็วๆนะคะ เพราะว่าเรารีวิวรายคันนะคะ คันนี้ไมล์แท้นะคะ มาอยู่ที่ 144,904 994 กิโลเมตรนะคะ สภาพภายในเดิมนะคะ รถไม่ช้ำใหม่ทุกคันนะคะ สภาพเบาะสวยๆเดิมๆกลิ่นหอมยังอยู่ค่ะ ไม่มีรอยช้ำ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยลุ่ยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงกระจกนะคะ นี่ กระจกว่าพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ปุ่มเซ็นทรัลล็อก แล้วก็ปุ่มล็อกกระจกไฟฟ้าค่ะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้า นะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างนะคะ สวยเดิมใหม่นะคะ สเปคนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันลูกค้า พอทราบแล้วนะคะ แต่น้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวให้ดูความเดิมเน้นๆแล้วกันเนาะ ให้ดูสภาพเบาะภายนอกภายใน แล้วก็ไมล์ความช้ำน้อยช้ำมาก แล้วแต่ลูกค้าตัดสินใจเลือกได้เลย การจัดไฟแนนซ์นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลย เรามีเจ้าหน้าที่นะคะ สถาบันการเงินนะคะ ของธนาคารแบงก์หลักแบงก์รองนะคะ ถึง 14 สถาบันเลย ตรงนี้ให้ลูกค้าดูแลรักษากันไปเลย ดูแลลูกค้าไปได้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะจ๋าลืมบอกไปเป็นปุ่ม push start แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นรถโฉม minor change นะ แล้วก็ถัดมานะคะ ลูกค้านะคะ ถัดมา ก็จะเป็นในส่วนของ ช่วงช่องเก็บสัมภาระนะคะ ช่องเก็บสัมภาระนี่เยอะมากค่ะ มีล้ออะไหล่ มีถุงเครื่องมือนะคะ มีแม่แรงนะคะ ช่องเก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ น็อตทุกตัวไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับ นะคะ สภาพรถคันนี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ การันตีได้จากการคัดรถของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ เราดูในส่วนของรอบตัวรถไปแล้วนะคะ ลูกค้า เราไปดูในส่วนของด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าของห้องเครื่องยนต์นะคะ ปัจจัยสำคัญเลยคือเครื่องยนต์คันนี้ค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะน้องจ๊ะจ๋าจะพามาดูความเดิมของเครื่องยนต์ค่ะนะคะน็อตคานหน้านะคะรอยเม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่ที่เดิมนะคะไม่มีการเปลี่ยนอะไหล่ไม่มีการแก้ไขแต่อย่างใดนะคะ อะไหล่ทุกชิ้นส่วนไม่มีการแก้ไขไม่มีการดัดแปลงค่ะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับนะคะน็อตฝากระโปรงอยู่ที่เดิมนะคะตรงนี้นะคะปัจจัยหลักสำคัญนะคะว่ารถเดิมสภาพเดิมแน่นอน 100% หรือไม่นะคะแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเครื่องยนต์แห้งนะคะแน่นๆจากโรงงานจุกๆแบบนี้ไปเลยสภาพใหม่จริงๆนะคะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจและอยากได้รถที่บริษัทเพชรยนต์กดติดตามนะคะกดติดตามไว้เลยแล้วก็จ๊ะจ๋าจะมีการรีวิวรถเข้ามาใหม่ๆให้ดูทุกวันนะคะสำหรับวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วน้องจ๊ะจ๋าก็ขอขอบพระคุณที่ดูคลิปน้องจ๊ะจ๋าจนจบนะคะได้รถคันนี้ไปถ้าได้คันนี้นะคะขอให้ลูกค้านะคะ โทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะยินดีให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาค่ะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคันหน้าน้องจ๊ะจ๋าจะมารีวิวรายคันให้ดูเป็นคันต่อคันแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะ